ครับก็นะครับกลับมานะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลสูตรหวยพารวยนะครับเมื่อวานนะครับแอดเปิลได้สรุปหวยในส่วนของชุด นะครับ หลัก10บนให้แล้วเดี๋ยววันนี้นะครับแอดเปิลก็จะมาคำนวณในส่วนของ ชุดหน่วยล่าง นะครับก็จะเป็นชุดสรุปแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนะครับก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ นะครับในการรับชมนะครับเพราะว่าแนวทางที่ แอดเปิลให้เป็นเพียงแนวทางในการคำนวณเท่านั้นนะครับในเชิงคณิตศาสตร์ ก็จะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมื่อวานแอดเปิลได้คำนวณในส่วนของ หลัก10ล่าง ก็คือชุดสรุปนั่นเองนะครับก็ให้ไปแล้วเดี๋ยววันนี้ ผมจะสรุป นะครับหลักหน่วยล่างให้เลย นะครับใครที่เข้าไปดูในคลิปหลัก10ล่างแล้ววันนี้หลักหน่วยล่างจะได้ตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณกัน นะครับหลักหน่วยล่างงวดประจำวันที่16นะครับสูตรที่3นะครับก็จะคำนวณโดยการใช้ นะครับ เราจะใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยและบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ทำการบวก4คงที่ นะครับผลลัพธ์ที่เราได้ออกมาเราจะทำการบวก1และบวก2นะครับก็จะเป็นตัวเลขแค่3ตัวทีนี้พอผมคำนวณเสร็จแล้ว ผมจะไปรวมให้ทั้งหมด3สูตรก็เราจะได้สรุปกันนะครับผมย้ำว่าเป็นแนวทางนะครับเราให้ดูกันเป็นแนวทางนะครับชอบก็ค่อยนำไปเล่นไม่ชอบก็ ผ่านเท่านั้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะก่อนที่จะคำนวณ สมุดปากกาพร้อมนะครับอ้าวเตรียมตัวนะครับเรียนสูตรกันวันนี้นะครับ9บวก2เป็น11นะครับ9บวก2เป็น11นะครับ11บวก9เท่ากับ นะครับ20นะครับ20บวก4ได้24นะครับ9บวก4นะครับ เป็น13 13บวก2เป็น15 15บวก9เท่ากับ24นะครับเราก็ใส่4ไปเลยครับ หลักหน่วย4ตัวนี้เราจะบวก1นะครับ4บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7นะครับได้แล้วครับ เราได้4 5 7เห็นไหมครับหลักหน่วยของเรา ผลรางวัลนะครับ2ตัวล่างออก05เข้ามาแล้วครับ1งวด เราก็ได้หลักหน่วยมาที่เลข5เป็นงวดที่1นะครับ งวดที่2เหมือนกันนะครับหลักหมื่นบวกหลักหน่วยนะครับก็คือ7นะครับ7บวก2นะครับ 7บวก0นะครับโอ้ผมสับสนไปตัวนี้เลยนะครับต้องขออภัยด้วยนี่นะครับวันๆทำแต่หวยเริ่มงงนะครับผมขออภัยไปด้วยนะเอาใหม่ครับ7 7บวก0ได้7 7บวก5นะครับเป็น12 12บวก4นะครับเป็น16ใส่6ไปเลยครับ6บวก1นะครับเป็น7 7บวก2เป็น9นะครับหลักหน่วยของเรานะครับก็จะได้ที่6 7 9ในงวดที่2นะครับผลรางวัลออก2ตัวล่างนะครับ5 6นี่ครับ ถ้า5 6อย่างนี้เห็นไหมครับหลักหน่วยเราเข้าที่เลข6เป็นงวดที่2นั่นเองนะครับงวดที่3นะครับ0บวก7ได้7นะครับ7บวก6เป็น13 13บวก4นะครับ13บวก4เป็น17นะครับเราก็ ใส่7ไปเลย7บวก1เป็น8 8บวก2เป็น10นี่ครับ ก็คือ780นั่นเองนะครับ780ผลรางวัลจะออกไหมครับในงวดที่3ผลรางวัล2ตัวล่างนะครับเราได้ที่18นะครับ18เราก็มาดูว่าตัวที่เราคำนวณได้ไหมได้ครับนี่ครับเรามาเข้าตัวเลข8นะครับเป็นงวดที่3นะครับเอางวดที่4จะเข้าไหมนะครับ0บวก2ได้2 2บวก8เป็น10 10บวก4 10บวก4เป็น14นะครับเราใส่4ไปเลย นะครับ4บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7เอานะครับ เราได้4 5 7นะครับ4 5 7เรามาดูว่าตัวเลขจะออกอะไรออก1 4นะครับนี่ครับ เราก็เข้าที่หลักหน่วยเลข4เป็นงวดที่4ด้วยนะครับ งวดที่5นะครับ8บวก9 17 17บวก4 21 21บวก4เป็น25ใส่5เลยครับ5บวก1เป็น6 6บวก2เป็น8นะครับ เราก็ จะได้ นะครับเราจะได้5 6 8ผลรางวัลนะครับ ออก4 5ในงวดล่าสุดของเรานี่เองเห็นไหมครับหลักหน่วย นะครับ ทีนี้ เรามาดูงวดประจำวันที่16นะครับ9บวก2 11 11บวก5นะครับเป็น16 16บวก4เท่ากับ20เราใส่0ไปเลยครับ0บวก1ได้1 1บวก2เป็น3นี่ครับหลักหน่วยนะครับ หน่วยล่างนะครับ งวดประจำวันที่16นะครับ มิถุนายน64เราสูตรนี้เราได้ที่013นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้เลย นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับ0 1 3นะทีนี้เรามาดูหลักหน่วยนะครับในชุด2ตัวล่างของเราหลักหน่วยตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นชุด2ตัวล่างผมจะเอาหลักหน่วยตัวนี้มานะครับก็คือ578นะครับ5 7 8นะครับ ทีนี้หลักหน่วยสูตรที่3ก็คือตัวนี้นะครับเป็นเลขชุด2ตัวล่าง6ชุด นะครับตัวนี้ได้358นะครับชุด2ตัวล่าง นะครับเราได้หลักหน่วยที่358เราก็ลงไปเลยครับ3 5 8นะ ทีนี้ก็ง่ายๆเลยทีนี้ เราเอาตัวที่ชนก่อนหลักหน่วยล่าง นะครับ0 1 3 5 7 8ไอตัวที่ชนนี้ก็คือเลข8นะครับ เลข8เลข5เลข3นะครับหลักหน่วยล่างเราก็คือ อันนี้ x หลัก10เนาะ3ตัวนะครับทีนี้เราคำนวณออกมาแล้วหลักหน่วยเราได้ที่8 3 5นะครับ ฟันธง ง่ายๆเลยครับ3ตัว นะครับหน่วยล่างนี่ครับ นะครับ หลักหน่วยล่างเราได้ที่8 3 5 3สูตรนะครับ ก็เท่ากับหมายความว่าตัวเลข3สูตรในตัวที่ชนก็คือเลข3และเลข8เลข5นั่นเอง นะครับง่ายๆเลยนะครับทีนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกท่านไหนนะครับจะตามแอปเปิลหรือเปล่านะครับหลักหน่วยล่างเราได้8กับ3กับ5จริงๆแล้วนะครับ8 3 5นี่มีโอกาสที่จะมาเป็นวิ่งได้นะครับส่วนจะวิ่งตัวไหนนั้นผมว่า มันก็น่าเล่นทั้ง2ตัว นะครับ น่าเล่นมากนะครับถ้าสมมุติว่า8มาล่ะ นะครับ ถ้าสมมุติว่า8มามันก็จะเข้าในชุด2ตัวล่างตัวนี้ ก็คือ28 85 83ถ้า3มามันก็จะเป็นชุด23ถ้า5มาก็จะเป็น25เนี่ยตัวเลขเราอ่ะมันเข้าในชุด2ตัวด้วย นะครับท่านผู้ชม เพราะหลักหน่วยของเราเนี่ยมันได้ที่8 3 5นะครับมันก็มีทั้ง23 83นะครับในชุด2ตัวและอย่างเงี้ยถ้า8มาเราก็จะได้38ถ้า5มาก็45 45นี่จะกลับมาออกอีกไหมครับ ท่านผู้ชม นะครับเนี่ยก็มีตั้ง48นะครับ35 73 37เนี่ยซึ่งตัวเลขเนี่ยมันก็จะชนอยู่ตัวนี้แต่ทั้งใดทั้งนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับโค้งสุดท้ายแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปล่างให้เลยสรุปบนล่างนะครับเดี๋ยวมีไลฟ์สดคลิปไลฟ์สดที่ผมไลฟ์สดทาง YouTube นะครับงวดที่แล้วผมไลฟ์สดอัด72ฟัน72วิ่ง7นะครับงวดนี้ผมจะอัดตัวไหนนะครับในคลิปไลฟ์สดทาง Facebook บางท่านก็ได้ดูแล้วส่วนท่านที่ยังไม่ได้ดูเดี๋ยววันนี้แอดเปิลลงให้นะครับนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้แอดเปิลต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ทำอะไรก็อย่าได้ติดได้ขัดนะครับ16เรามารวยกันนะครับแอดเปิลลาไปก่อนนะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขวันนี้นะครับจะสรุปแล้วนะครับโค้งสุดท้ายนะครับอาจจะมีทั้งคลิปและก็ ในส่วนของชุดสรุปบนและชุดสรุปล่างนะครับเป็นชุดเต็มนะครับ สำหรับวันนี้แอดเปิลลาไปก่อนนะสวัสดีครับ